มาค่ะ มาขยายพันธุ์เศรษฐีวิลสันนะคะ นี่นะคะ <laughs> น้องก็ต้นสูงนะคะ แล้วก็แล้วก็เขาก็เริ่มเอ็นนะ เดี๋ยวจิ๊บจะตัดนะคะ ตัดนะคะ แล้วก็ไปทำจำนวนเพิ่มนะคะ แล้วก็ยกยอดน้องนะคะเอ่อเศรษฐีวิลสันเขาได้อย่างนะคะ เวลายกยอดนะเขาจะไม่ทิ้งใบนะคะ เพราะว่าใบเขาจะแบบ อิ่มๆน้ำหน่อยนะคะ แล้วก็เตรียมน้ำไว้นะคะ น้ำห้าลิตรนะคะ น้ำส้มควันไม้เอ่อหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็มีปูนแดงใส่ลงไปนะคะ แล้วก็เอาไว้แช่นะคะ เดี๋ยวไปตัดก่อนนะคะ อันนี้คือที่ตัดแล้วนะคะ ก็ยกยอดน้องไว้นะคะ ที่ตัดไว้แล้วนะคะ นี่ค่ะ ก็ตัดเฉียงเฉียงสี่สิบห้าองศานะคะเอ่อถ้าเกิดว่าใครแพ้ยางใส่ถุงมือด้วยนะคะ เพราะว่ายางน้องคันมากนะคะ แล้วก็มีกลิ่นค่อนข้างแรงเลยนะคะ นี่นะคะ ตัดใต้ตานะคะ ใต้ตาไม้นะคะ ใต้ตาไม้นะ แล้วเอส่วนตอที่เหลือนะคะ ถ้าเกิดว่าตอที่เหลือ มันยาวมากๆนะคะ มันยาวมากๆนะคะ เพื่อนๆก็ตัดเป็นท่อนๆใต้ตาไม้ได้นะคะ แต่อันนี้จิ๊บไม่ได้ตัดนะ เดี๋ยวจิ๊บก็จะเอา ปูนแดงนะคะ ปิดปากแผลตรงนี้นะคะ ปิดปากแผลตรงนี้นะคะ เวลาที่ต้องตัดเฉียงๆเพราะน้ำยางจะได้ไม่ค้างนะคะนะคะ ปิดปากแผลแล้วก็เดี๋ยวเขาก็จะแทงเยาะแทงหน่อออกมาใหม่นะคะ นะคะ แล้วก็ได้ต้นเพิ่มอีกหนึ่งต้นนะคะ เลี้ยงง่ายค่ะ ไม่ทิ้งใบนะคะ ไม่ต้องเข้าตู้อบนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย